รีบไป
ไม่นะ
ไม่เปิดคืออะไรอ่ะ
พวกลือคิดมาก
มันคงไม่เอาผ้าคลุมมาหรอกมั้ง ผีมันคงไม่ใจดี
ก็ไม่แน่นะ
ไม่นะแต่ได้ชิมกับวิปครีมเลย
เดี๋ยวเกิดมาไทยเลย
โอ้โหระด่านนี้
โอ้ไอหมอด้วย ด่านหมอ
อุ้ยไม่ใช่ ตัวพ่นพิษมีบ่อน้ำ
ไม่รู้อะหาเครื่องปั่นก่อน
โอ้ ย
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
ปั่นปั่นอยู่ด้วยกันปั่นเร็ว
ปั่น
ตาม
อยู่ไหน
เลยปั่นเลยเครื่องอยู่โอ้ยมันปิดเครื่อง
มาตามมา อุ้ย
โอ้โห
เออตรงไปตรงไปตรงไปอ้อมไปหามัน เดี๋ยวมันอ้อมอ้อมไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันต่างคนต่างอ้อม
ดี
มาแล้ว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 
มันมองมามันมองมามันมองมา
มันมองมาทำไมรู้อ่ะ
พี่เอาเอาเอาแมวเอาแมวเอาแมว
ตาดำไหม
โอ้
มา
โหบอมมาตาทำมาเลยอ่ะ
เอ้ยมีคนอยู่แล้วตู้เนี้ยไปเข้าอีกตู้นึง
อะไร
มีคนอยู่ข้างใน
ผมกูไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยมันเดินผ่านไปแล้วนะไปไปปั่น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 
เฮ้ยโทเทม
ปั่นได้ยัง ตัวเทมแดงหรือธรรมดา
โอ้ยที่อยู่อย่างนี้ใครจะเห็นวะเนี่ย
เออ
โอ้อะ
มาเร็วมาเร็วทางนี้ทางนี้
มันล็อกมันล็อกไว้ทำไมอ่ะทำไมมันทำไมมันปั่นไม่ได้อ่ะ
มันมี perk ล็อก เครื่อง
skill perk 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 อุ้ย
มันเอาไว้หาของโอ้ยตกใจเปิดเครื่องคุณจะดุ้งเลย โอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว
อะไร
เฮ้ย อ้วกนี่
ก็ใช่ไงไม่เห็นบ่อน้ำมันเหรอ
อ้วกก็บอกไอ้อ้วก
เออก็ใช่นี่หว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราต้องกลับทางเดิมใช่ไหม
ต้องกลับทางเดิม
มาวิ่งตามพี่มา
ไม่ตาม
นี่ไงล่ะมันเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้มันตามมันอ่ะตามไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยหิวโคตรช้าเลย
มาแล้วมันมาแล้วกูมาแล้วกู
เฮ้
ดีนะกูยังไม่โดนอ้วกมัน
ไหนอะเครื่อง
ในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยเลี้ยวขวามาดิ เออ
โอเคลมฮิวกัน
หิวไว้ก่อนหิวไว้ก่อน โอ้ยเหี้ยมึงนี่เรียงความสำคัญไม่ถูกจริงนะไอ้ต๋อง จ้องจะปั่นอย่างเดียวเลย
แต้มก่อนแต้มก่อน
บอมจุกอยู่บอมจุกอยู่
เออทั้งวันอ่ะ
ไม่เห็นพ่นพิษเลยวะ
บอมนี่ บอมนี่เป็นคนสอนโซโฮเล่นเดดบายนะ
เออ
โอเค
มันตีอย่างเดียวเลยนะ
พ่นพ่นแต่พ่นไม่โดน
เออด่านนี้กีดขวางเยอะมาว่ะแมวมองแมวมอง
หลบมุมได้อยู่ใช่ไหมหลบมุมหลบอ้วก
เลือกตูนที่ฉันชอบ
เฮ้ยไอสัตว์
นั่งข้างเครื่องก็รอดเหรอ ได้เหรอวะ ไม่เห็นจริงดิ
มึงบ้าปะเนี่ยไอผี
เฮ้ยเอ้าเห็นเหรอ
รอดรอดไอ้ต๋องรอด
แล้วตัวแห้งอยู่ไปสไลด์เหยียบอ้วกเฉยเลยคืออะไรวะ
ไม่กูโดนอ้วกอยู่แล้ว
เครื่องปั่นมีอ้วกคืออะไรอ่ะ
เออก็ปั่นดู
ปั่นได้ปั่นได้แต่ว่าต้องไปล้างหน้า
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเครื่องอ้วกใช่ไหมบอม
อ๋อแปลว่าโดนไล่อยู่เหรอ
ใช่
สามสี่เครื่องอ่ะ
เฮ้ย นี่น้องเอง
กูตกใจเลย
ไอ้ยโทษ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 ไม่รู้
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ยวงแตกเลย
ดีนะมันยังขอโทษเรา
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เทศเดี๋ยวพี่เทศ ไปเลยไปเลยพี่เทศพี่เทศ
มันเหยียบเครื่องมันเหยียบเครื่อง
ไปหาบ่อล้างหน้าไปหาบ่อล้างหน้าพี่โอมไปหาบ่อล้างหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย ต้องมีคนโดน
โอ้โหเฮีย โอ้โหเฮียเลือดพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด เฮ้ยไม่ใช่บอมต้องหนีผีก่อนหนีผีให้ขาดก่อน
มันมันกลับมาเหยียบเครื่องมันไปแล้ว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  เฮ้ย
จะไปเที่ยวอ่าง
ฆาตกร ฆาตกรตัวใหม่
พี่จะไปเที่ยวอ่าง
<laughs> ไปเที่ยวอ่ะ
เหลือเครื่องเดียวอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่อง
อุ้ย
ตรงกลางตรงกลางมาปั่นตรงกลาง
อ่าบอมที่ฝ่ายผียังไล่อยู่เลยบอกแวะล้างหน้าเลย
เคเคเค
โคตรใจเลย
พี่แมวมองแมวมอง
มาแล้วข้างหลังซ้ายมือบิ๊ก
ปั่นตรงกลางอยู่ปั่นตรงกลางอยู่
เคเค
มาไล่บิ๊ก ไล่กูนี่หว่า
จริงเหรอจริงเหรอ
เครื่องสุดท้ายจะโนวันเหรอ
โอ้ เอาหลง
ไปแล้วบิ๊กไปแล้ว
เอาหลงไอ้เหี้ย
ยืนเฉยเลย
อย่าเพิ่งเจ็บกันนะ
บิ๊กล้มไม้ทำไม
ยี่สิบเปอร์
ไม่เล่นไม่ให้เล่น
ให้เสร็จแล้ว เปอร์
ไอ้เหี้ย
เก้า
เออมาดิมึงมาดิไอ้สัตว์มึงมา
แปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง สวย
หลุด
โนวันปะวะ
ไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยมันมัน
บิ๊กทำอะไร
อ้าวเดี๋ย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 ว
ไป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  เปิดเสร็จเลยนะ
พี่ต่อทางนี้นะ
มากันหมดแล้วใช่ไหมเปิด
เฮ้ยตัวเทมตัว
สุด
เสร็จเลยนะ
เทมตัวเทมตัวเทม
สุดทางนี้นะ
ไหนไหน
ตัวเทมไฟเออ
โทเทมไฟเปล่าไฟแก่เลยโนวันแน่นอน
อุ้ยแกะเลย
แก่ด่วน
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
กูจะแตกแล้ว
อุ้ยจะแตกก่อนจะแตกก่อน ใครเปิดประตูระวัง
โอ้ย
ถอนยัง
เรียบร้อยโนวัน
เรียบร้อย
แกะเลยแกะให้เสร็จเลยแกะให้เสร็จเลย
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้ว
โอเค
ไอ้ต่องไม่รอทำไมไม่รอ
รออะไรแม่งตียันประตูเลย
โอ้โห
แม่งตีคาประตูเลย ใครก็ได้เปิดต่อหน่อย เปิดประตูต่อให้หน่อยใครนั่งอยู่อ่ะกดเลยกดเลยกดประตู
เท่าไหร่ละ เก้าเก้าวะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
คานออกไปดิ
นิวขอลุกวิ่งด้วย
โอ้โหเกือบไม่ทัน
เฮ้ยคนเหลือนิดหน่อย
คานออกไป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 
ถอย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 
เทรดให้เทรดให้ไปไปไป
มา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 
บิ๊กเหลือบิ๊กเหลือชีวิตเดียว โอเค
เออ
เฮ้ยพี่ไปตามมันก่อน
เอาพี่ออกไปแล้วเหรอ
ดูโชว์ไปดิ
เอาแล้ว
เอ้ยไม่เป็นหรอกผมพิมพ์ให้อะ
เฮ้ยกูเอาคะแนนนิวด้วย
อ้าวบอมออกไปแล้วเหรอ
เอ้าก็ให้ออกมาก็ออกมาเลย
ออกไปยืนรอ
เฮ้ย
เอาอยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
อ๋อเหี้ยตกใจกูนึกว่าเสียงไอ้นั่นขึ้น
มันไปเก็บอ้วกแดงมาเดี๋ยวก็โดนยิงอ้วกหรอก
ก็มาดิมึงมา
เสียงมันเก็บอ้วกแดง
ให้มึงมามึงมา
แทนที่จะช่วยฮิวก่อนนะ
มึงมา
โอ้โอ้
โอ้ ขอบคุณมาก
เห็นไหมแทนที่จะช่วยฮิว
โอ้พี่ต่อ
โอ้
โอ้กล่องกู โอ้โหเกิดด้วย โอ้โหจบแล้ว
แล้วฮิว แล้วฮิวก็เสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้
แล้วแม่งเสือกอ้วกไปโดนอีก
ไอเราก็ลงฮิวอยู่ไปเรียกผีอยู่คนเดียว ช่วยฮิวก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเรียก ตัวกล่องม่วงด้วย
โอ้ยบิ๊กแรงขึ้นบิ๊กแรงขึ้นพี่ก็ขึ้น โอ้ย
ไม่ดีใจเลยอ่ะ
เสียกล่องโดยใช้เหตุ
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
ทำมาทั้งหมดเลยอ่ะ
ข้างบนรีเขียวด้วยว่ะ